ความเร็วต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง ถึงแม้เป้ของผมจะหนักด้วยเสบียงที่มีค่า แต่ความปลอดภัยของฐานก็สำคัญกว่าเวลาที่เสียไปเพียงเล็กน้อย การใช้เส้นทางหลักมีความเสี่ยงที่จะทำให้พวก Wasteland Ripper พบเรา ผมเลือกที่จะใช้เส้นทางที่ซับซ้อน และคุ้นเคยเหมือนเดิม ซึ่งเป็นเส้นทางลับที่ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งฐาน แม้ว่ามันจะใช้เวลาในการเดินทางมากขึ้น แต่มันก็ปลอดภัยจากพวกซอมบี้และจากการถูกพบเจอของพวกบ้านั่น ผมและกุชชี่ เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางลับอย่างชำนาญ เราใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการเดินทางกลับ ลมหนาวยังคงพัดไม่หยุด แต่ด้วยความร้อนรนในใจผมทำให้ผมไม่รู้สึกถึงความหนาวสักเท่าไหร่ ในที่สุดเราก็มาถึงเขตป่าอีกครั้ง แสงไฟสลัวๆจากฐานของเราส่องสว่างอยู่ไกลๆ ผมและกุชชี่ได้วิ่งเหยาะๆในช่วงสุดท้าย ผ่านพื้นที่เปิดโล่ง แล้วตรงไปที่ประตูทางเข้าลับของฐาน เราเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว แล้วปิดประตูเหล็กม้วนลงอย่างเงียบที่สุด ทันทีที่เข้าไปในฐาน ผมได้ทรุดตัวลงพิงกับกำแพง หายใจหอบอย่างหนัก ผมเอนตัวลงนอนข้างๆกุชชี่ แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ ผมมองไปที่เป้สะพายหลังที่เต็มไปด้วยขนมขบเคี้ยว เวชภัณฑ์ และเมล็ดพันธุ์ ในตอนนี้ผมรู้ว่าสิ่งที่เรามีนั้นเพียงพอแค่รอดพ้นจากความอดอยาก เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น